เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับ เอามาเร็ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับจ่าอีกเช่นเคย กับช่องจ่าเฮียงเลี้ยงไม่หยุดนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อนะครับ มาเกมนี้กันนะครับ ยอดฮิตของ PG ในช่วงนี้แล้วก็ในกลุ่ม Lucky Time ของกูนะครับเพื่อนเกม Wild Bounty Showdown นะครับหรือว่านายกำนัน PG ของค่าย PG Slot นั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเกมนี้แม่ง กูไม่ค่อยถูกโฉลกเท่าไหร่นะ <laughs> พูดตามตรงเลยนะครับ ไม่ค่อยแตกเหมือนคนอื่นๆเลยนะครับเพื่อนสำหรับกูเล่นยากมากเกมนี้แต่ลองดูหน่อยนะครับ มาด้วยทุน 1,500 นะครับ ทุนแบบนี้จะเล่นแบบไหนนะครับ bet เท่าไหร่นะครับ ตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิม กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับหลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ 7 รอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มเลยก็แจ้ง 3 ค่ายหลักๆ PG PP และก็ Joker นั่นเองนะครับเพื่อนๆค่ายละ4เกม 7 รอบไอสัตว์พวกมึงปั่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ก็แจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายแล้วก็ว่าไปแต่ว่าการแจ้งเกมมันก็ไม่100%นะครับเพื่อนๆทำความเข้าใจสล็อตนิดนึงนะครับสล็อตเนี่ยมีได้มีเสียอยู่แล้วถือเป็นเรื่องปกติเลยนะครับอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างด้วยการปรับ bet การเดิน bet ทุนใครทุนมันด้วย นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มพูดคุยในกลุ่มอยู่กันเยอะ 2,000 กว่าคนนะครับไม่เหงาไม่เหงาดีกว่าเล่นคนเดียวแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะจ๊ะ ไป นะครับเริ่มต้น bet 10อ้าวลุ้นแล้ว อุ้ยเลยไอสัตว์ โอ้ย ได้ไหม น่าจะไม่มา เอาลุ้นอีก ถ้าได้ฟรีเกมนี้โอเคเลยนะ โอ้ยมาก็มานะครับอย่าลีลาไอห่าลวก เอ้ามาโว้ย โอ้ยโป้งเดียว เอ้า 5 ตัว เฮียอะไรเนี่ย โอ้โหฟรีเกม14หมุน โอ้โหไอสัตว์งงเลยกู มาถ้าใจสวยกูเลิกเลยนะครับเพื่อนๆโอ้14หมุนมันได้ในฟรีอะ ดอกแรก ว้าว เอาอย่าบอกนะอย่าบอกนะ เอ้ยอย่าบอกนะโอ้โห ถ้าได้นี่โอ้โหน่าจะหัวเราะโอ้โหไม่มาได้นี่หัวเราะเป็นภาษาอิตาลีแน่เลยกูนะครับเอ้ยแต่ตอนนี้ รายจ่ายอะ เอ้ยว่าวไปเยอะนะ เอ้า เฮ้ย โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย โอ้ยตายแบบนี้ตาย ไม่มาเลย โอ้โหเพิ่งมาจ่ายดอกนี้ โอ้โหตอนนี้จ่ายเหี้ยมาก200กว่า โอ้โห โอ้โห เข้ามาเพื่อ เข้าฟรีเกมเพื่อ176ไอ้สัตว์14หมุนแม่งว่าไปสัก15ว่าไปสัก10แล้ว12หมุนได้กูว่าโอ้โหมาซื้อเลย ไปนะครับเพื่อน แม่งของฟรีไม่จ่ายโอ้โห ฟรีเกมลงยังสวยเลยนะครับ14หมุน โอ้เกมนี้ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรกูไม่ค่อยถูกโฉลกเลยนะครับไม่ค่อยแตกเหมือนคนอื่นเลย แตกดีสุดคือ ช่วงเกมเปิดใหม่ๆนะครับคูณ128นะครับได้หมื่นกว่าหลังจากนั้นก็โอ้โห ซบๆตลอด ลองดูดิจะจ่ายไหมไม้นี่1,500โอ้โหกูว่ามีสิทธิ์เจ๊ง5หมุนโอ้โหดูลายดิ K16 รางวัลยังไม่ออกเลยตอนนี้ โอ้โห ขาดอีก1,000ควาย2เออมา เหลืออีก2หมุน โอ้เพิ่งมาออกไอสัตว์914เมกะนะครับ แต่กำไรยังไม่มีเอ้ามาไหมมาหน่อย มาหน่อยแล้ว มาหน่อย มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ฟรีเกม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  ไอสัตว์ลงยากมากในฟรี โอ้โหไอเหี้ยยังขาดทุนคิดดู400 1488กดไป1,500โอ้โหกูปั่นแล้ว โอ้ยไม่รู้เป็นห่าอะไรเกมนี้ หัวเริ่มร้อนนะครับอุ่นๆแล้วหมวกก็ไม่เชื่อมโอ้โหเกมนี้และ เจอบ่อยนี่คือวายออกแม่งตัวเชื่อมไม่ค่อยมีไม่รู้เป็นห่าอะไร มาลองดู30หมุนนะครับเพื่อน โอเค คาร์บอย รอบนอกเพื่อนเขาได้แม่งเบ็ด5คูณ1,024แตก30,000กว่า นะครับตอนนี้คูณ64กูยังไม่ข้ามเลย โอ้โหบ่นยับกูนะครับ มาไหม ไม่ลงเว้ย ไหวก็ไม่เชื่อม หัวร้อนแม่งทุบแม่งดีมั้งไอสัตว์คอมเคิม โอ้โหหมวกขาดตัวแรกอีก โอ้โหยังเท่าทุนอยู่เลย เอ้ย เรา180หยุดอยู่แค่เนี้ยหยุดที่คูณ4ไอสัตว์ โอ้ยเกมนี้ โอ้โหอย่างเงียบอะ โอ้โหเงียบถึงไหนวะ ปรับออโต้ดูดิ เอ เคโอ้โหขาดเคแม่งขาดอย่างละตัวคอมโบไม่ออกเลยวะ คอมโบตรงว่าตอนนี้แพ้ยังแพ้หน้าผีนะช่วงเนี้ยคาวบอยอะ หน้าผีคอมโบโหดสุดกว่ากูว่าช่วงนี้ แล้วแม่งดูมาช็อตต่อช็อตแล้วไม่จ่ายเลยดูดิ ลองขยับ bet ดูนะครับ40แล้วกันนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เหลือประมาณ 1,000 นะครับ แต่ก็ยังมีใจมามั่งนะรอบนอกนะครับเพื่อนแต่ในเกมนี้โอ้โหเสียดาย ลงแม่งตั้ง5ตัวนะครับ14หมุน จ่ายสักพันกูไม่ว่าเลยนี่จ่ายมา174โอ้โหแม่งน่าเกลียดสัสๆเลย เอ้ย โอ้โห เกินไปกูว่า โอ้โหอย่างเกินอ่ะ โอ้โห โอ้โหไม่มีเลยลายคำนวณ สวย โอ้โหคอมโบก็ไม่มามากสุดคูณ4มึงจะห่วงถึงไหนว่ามึงจะเกลือถึงไหน เหลือ500นะครับ ทุนหายไปแล้ว1,000ปืน120ไม่ต่อกันวะ ซื้อก็ไม่จ่ายฟรีก็ไม่จ่ายมึงเอาไงรอบนอกจ่ายไหม Y2 เอาลุ้นฟรี มาป่ะ โอ้โห Y ก็ไม่เชื่อม Y2 เหลือ200 160ไม่ปรับเบ็ดแล้ว หมวก Y จะมีปาฏิหาริย์ไหมนะครับเพื่อนๆตอนนี้คดีจะพลิกไหม 83โอ้โห30 บาทสุดท้าย โอ้โห ไอ้เหี้ย ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรเกมนี้กูไม่ถูกโฉลกเลย คนอื่นเล่นแม่งแตกตูมตามแตกตูมตามกูโดนเด็กนะครับฟืดฟาดฟืดฟาดไอ้เหี้ยเอ้ย เล่นได้ดีสุดคือตอนเกมออกใหม่ๆนะครับเพื่อนๆ คูณ128หลังจากนั้นก็โอ้โหซบตลอดเลยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรเกมนี้นะครับคนอื่นแม่งโอ้โหแตกดีมากนะครับในกลุ่มนี้แตกกันเละเทะเลย กูเล่นเท่าไหร่นะครับก็ไม่ค่อยแตกถึงแตกก็บวกบางอะนะครับทุนประมาณ1,000บวก 2,000 ประมาณนี้ นะครับไม่เคยแตกเกินไปกว่านี้เลยนะครับเพื่อน โอ้ยนะครับต้นคลิปมาดีมากเคาะเดียวนะครับเข้าฟรี5ตัวไอ้สัตว์จ่าย174มึงบ้าหรือเปล่าไอ้เวรเลยนะครับเพื่อนโอ้โหทุน1,500เหลือ3 บาทตอนนี้นะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับแต่ละคนมันก็ถนัดแต่ละเกมไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนส่วนเกมนี้โอ้โหกูไม่ถูกโฉลกอย่างมากเลยนะครับเพื่อนเดี๋ยวมาแก้มือแน่นอนนะครับแต่จะแก้ตอนไหนเวลาไหนฝากกดซับไว้แล้วกันนะครับเพื่อไม่พลาดในคลิปถัดๆไป ก่อนจากไปนะครับฝากเพื่อนกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ